สุดยอดเคล็ดลับ 5 ยาแรงในการแก้ปัญหาไฟตกสำหรับคุณที่พยายามมาแล้วหลายวิธีหลายแบบ วันนี้เรามีคำตอบครับ 1. เวลาเลือกซื้อเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้า ด้านในหม้อแปลงจะต้องมีขนาดใหญ่ หม้อแปลงขนาดใหญ่ทางด้านในหมายความว่าขดลวดจะต้องมีเส้นที่ใหญ่ และจำนวนขดลวดที่มากพอ ขดลวดเส้นใหญ่ทำให้ไฟไหลผ่านง่าย หรือถ้าพูดเป็นภาษาง่าย ๆ ก็คือยิ่งขดลวดเส้นใหญ่ก็ล่อไฟให้มาง่าย ส่วนจำนวนขดลวดที่มากพอใช้สำหรับเวลาเมื่อแรงดันไฟฟ้าตก ขดลวดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดึงแรงดันไฟฟ้าให้มากขึ้นได้มากแค่นั้นครับ และที่สำคัญขดลวดทั้งใหญ่และก็จำนวนมากเนี่ยจะทำให้เวลาใช้งานหรือดึงไฟเนี่ยไม่ร้อนด้วยครับ ข้อ 2 ด้านหลังต้องเป็น terminal ขนาดใหญ่ สามารถนำสายไฟที่มีขนาดใหญ่เหมาะสม เชื่อมต่อกับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าได้ครับ เพราะว่าการใช้ปลั๊กก็ดี หรือว่าเป็นการเสียบ โดยที่ไม่ได้ขันให้แน่น จะทำให้เกิดไฟกระโดดครับ ไฟกระโดดจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องความร้อน และอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องไฟไหม้ หรือว่าปลั๊กตรงนั้นเนี่ยหลอมได้ครับ เพราะฉะนั้นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าจะต้องเชื่อมต่อเป็นแบบ terminal และต้องขันสายให้แน่น แล้วก็มีหางปลาที่มีขนาดใหญ่เหมาะสม จึงไม่ทำให้เกิดความร้อน แล้วก็ใช้งานได้อย่างปลอดภัย ไม่เกิดไฟไหม้ ไฟจะไหลผ่านได้ดีเมื่อสายไฟมีขนาดใหญ่ที่เหมาะสมครับ ข้อ 3 ด้านในจะต้องไม่มีพัดลม เพราะพัดลมทำให้เปลืองไฟโดยใช่เหตุ แล้วก็เป็นที่เราเรียกว่าโหลดแฝงของระบบ และพัดลมในทางวิศวกรรมการออกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ตามที่ต้องการความทนทาน เราจะหลีกเลี่ยงพัดลมที่อยู่ทางด้านใน เพราะว่าพัดลมเป็น moving part เป็นเหมือนจุดอ่อนของระบบนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นการเลือกเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าทางด้านในต้องไม่มีพัดลมครับ ข้อ 4 จะต้องมี bypass switch bypass switch มีความสำคัญยังไง เมื่อคุณจะต้องมีการซ่อมบำรุงหรือทำความสะอาดเครื่อง การใช้งานที่ทำให้ต่อเนื่องเนี่ยก็คือถึงแม้ว่าคุณจะปิดสวิตช์เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าแล้ว คุณสามารถเปิด bypass switch การใช้งานที่บ้านก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติ และคุณก็สามารถที่จะซ่อมบำรุงเครื่องได้ด้วยครับ อันนี้เป็นข้อดีและจะต้องมี bypass switch อยู่ในเครื่องด้วยนะครับ ถึงจะปลอดภัย ข้อ 5 จอ LED จะต้องเป็นดิจิตอลแสดงข้อมูลครบ และต้องไม่แฟนซีเกินไป แฟนซีเกินไปก็คือมีจำนวนหลอดไฟที่เยอะก็จะทำให้เปลืองไฟ เราเก็บไฟมาไว้เพิ่มให้เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน หรือว่าในสวนหรือว่าในโรงงานอุตสาหกรรมของเราไม่ดีกว่าหรอครับ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมเพิ่มเพื่อนหรือใส่แฮชแท็กว่า Dr. Green Energy วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ